ตัวคุณเหมาะสมสำหรับโช้คตัวนี้หรือเปล่า ใครไม่ใช่สายซิ่งก็อย่ามายุ่งกับแบรนด์นี้ ผมแนะนำแบบนี้ละกัน สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่ช่วงโหนกรีวิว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 วันนี้ผมจะมารีวิวโช้คที่มีชื่อว่า RSR นะครับ หลายคนนะครับอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยการลงทุนระหว่างการซื้อโช้คอัพเนี่ยนะครับในราคาเริ่มต้นที่ 45,000 บาทนะครับจนยาวไปถึง 70,000 80,000 บาทเนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่า แน่นอนแหละนะครับสิ่งนั้นคุณจะต้องมาตอบว่าตัวคุณเองนะครับกล้าลงทุนกับโช้คในราคาเท่าไหร่ หลายคนนะครับอาจจะถามผมว่าเฮ้ยตัวคุณเองเนี่ยเหมาะสมกับโช้ค RSR หรือเปล่า แน่นอนแหละถ้าคุณเลือกซื้อโช้ค RSR ได้เนี่ยนะครับใน rate ราคาเลเวลของ RSR ในประเทศไทยเนี่ยมันอยู่ใน top rank ในประเทศแล้วก็คือแม่งอยู่ใน 1-3 แล้วนะครับแน่นอน RSR เนี่ยแบ่งโช้คออกเป็นทั้งหมดหลาย ๆ ประเภทมี RSR Base I RSR Sport I RSR Black I แล้วก็ RSR Super I คุยแค่ 4 ตัวนี้ แต่ละตัวก็มีจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกัน แต่แน่นอนแหละคุณจะมาลงทุนซื้อโช้คสักชุดหนึ่งคุณต้องถามตัวคุณเองก่อนว่า ตัวคุณเหมาะสมสำหรับโช้คตัวนี้หรือเปล่านะครับจำไว้นะครับว่าโช้ค RSR ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้ Base I Sport I ทุกตัวมันเป็นโช้คระบบ monotube ฉะนั้นให้ตัวไวนะครับบางคนรู้สึกถึงความกระด้าง บางคนรู้สึกถึงความนิ่งและเนียนนะครับจำไว้นะครับโช้คที่มันเป็นระบบ monotube มันให้ตัวไวสปริงของ RSR ส่วนใหญ่จะมีลักษณะเป็น linear linear คือลักษณะสปริงที่เป็นระบบเส้นตรงแบบนี้นั่นเองนะครับผมฉะนั้นการที่มีสปริงแบบเป็น linear เนี่ยถ้ามึงเซ็ตโช้คผิดหรือเซ็ตทุกไม่ถูกวิธีเนี่ยปัญหาก็เกิดขึ้นแน่นอนความกระด้างมันก็จะสูง เพราะว่าสปริง linear เนี่ยมันมีความแข็งที่เยอะใครบอกว่าโช้ค RSR แข็งบนรถ G10 ใครบอก RSR แข็งบนรถ Mazda ทุกรุ่นนะครับผมบอกเลยว่าการติดตั้งโช้คอาจจะผิดวิธีนะครับเพราะไอ้2รุ่นที่ผมพูดเนี่ยแม่งคือนิพพานของรถและโดยเฉพาะรถที่มีชื่อว่า Toyota Vios นะครับใครขับ Vios 0813 เป็นโช้คที่แบบโคตรเทพนะครับผมและ Mazda ทุกตัวบอกเลยว่าเป็น recommend สำหรับผมเลยแล้วกันว่ามันคือโช้คที่ดีที่สุดในประเทศแล้วแหละสำหรับคนที่ชอบซิ่ง ฉะนั้นสำหรับคนที่ขับรถความเร็วต่ำๆไม่เกิน 103 104 เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ชอบ เพราะแน่นอนเพราะ RSR มันเป็นโช้ค High Performance ฉะนั้นคำว่า High Performance ก็คือการที่มันขับรถเร็ว แล้วต้องการความนิ่ง แล้วต้องการความเนียนนะครับ ฉะนั้นสำหรับคนที่ไม่ต้องการความนิ่งความเนียนต้องการความนุ่มมันก็อย่ามายุ่งกับ RSR นะครับไปดู twin tube ซะ อันนี้มันคือโช้ค monotube ต่อมานะครับวัสดุในการผลิตโช้ค RSR เนี่ยแน่นอนแหละนะครับ RSR ด้านหน้านะครับลองสังเกตโช้คตัวนี้ดีๆนะครับข้างบนหัวจะเป็น stainless steel นะครับหมายความว่าตัว RSR มีเบ้าโช้คให้ มีลูกปืนเบ้าโช้คมีตัวปรับให้มีน็อตให้คุณทุกอัน หมายความว่ายกของเก่ามาทิ้งไปเลยนะครับเอาของใหม่เสียบเข้าไปบนรถนะครับ RSR มันให้คุณมาเลย แล้วก็มีลูกหมากโค้งให้คุณด้วย ด้านหลังเนี่ยก็อยู่ที่แต่ละยี่ห้อ เช่น บางยี่ห้อเป็นโช้คสวมแบบนี้ นะครับบางโช้คบางรุ่นเป็นแบบแยกสปริงบางตัวแบบในสปริงหมายความว่าตัวนี้มันเป็นโช้คแบบแยกสปริงตัวนี้สปริงตัวนี้โช้คลองสังเกตต่อสักนิดถ้วยของไอการประกอบ RSR เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ลักษณะเป็นสีเงินบางคนได้สีดำมาแปลว่ามึงได้ RSR ของปลอมต่อมาไอจุดแข็งนะคือเรื่องนี้และแน่นอนแหละอุณหภูมิหรือว่ากระบอกน้ำมันในโช้คเนี่ย RSR เป็นโช้คที่ค่อนข้างจะอยู่ได้นานหมายความว่าน้ำมันในกระบอกเนี่ยมันทนค่าความร้อนที่สูงการทำให้โช้คแข็งบนรถบนทูบเนี่ยทำโคตรง่ายแต่ถามตัวเองเถอะว่าทุกวันนี้คุณอยากให้โช้คมันแข็งจริงๆเหรอหรือว่าคุณต้องการให้รถมันนิ่งและมันนิ่มฉะนั้นถ้าการทำให้โช้คมันนิ่งและนิ่มเนี่ยคุณรีดประสิทธิภาพโช้คให้มันออกมาเนี่ยจากการใช้งานที่ขึ้นลงให้มันถูกระยะรถจะไม่มีอาการเด้งที่เยอะผมจะมาสรุปให้ฟังสั้นๆละกัน RSR นะครับก็มีผลิตทั้งหมด 4 ประเภทที่เมื่อกี้พูดไปนะครับ RSR Base I สำหรับถนนเมืองไทยขับนุ่มๆ สบายๆเลย RSR ทุกรุ่นนะครับ prototype บนถนนเมืองไทยทุกตัว RSR ต่อมาเขาชื่อว่า Sport I Sport ก็แปลว่าซิ่ง Sport I ก็ซิ่งกว่า Base I นั่นเอง Black I นะครับ Black I คือ RSR ที่เตี้ยกว่าปกตินะครับแล้วก็ RSR Super I Super I ก็คือพวกรถสปอร์ต RSR Base I เริ่มต้น 45,000 บาทสำหรับรถ Jazz GE GK Mazda 2นู่นนี่นั่น 1 2 3 4 ไปนะครับรถกลาง segment กลาง Camry Mazda 3นะครับรถ segment เนี้ยCivic อะไรพวกเนี้ยนะครับรถก่อน 2018 เนี่ยนะครับจะราคาตกอยู่ประมาณ 50,000 บาทส่วนรถสมัยใหม่จะราคา 55,000 CX-5 KE ตัวเก่ากับ KF ตัวใหม่คนละราคากัน Mazda 3 BM กับ BP ก็คนละราคากันนะครับราคาต่อมาล่องเนี้ยก็คือเป็นราคาล่อง 55,000นะครับส่วนราคาต่อมาก็ 59,000 ก็มีพวกตระกูล Super I นะครับ 60,000 กว่าบาทก็ยาวต่อไปเรื่อยๆฉะนั้นรถแต่ละคันราคาไม่เท่ากันเพื่อนๆอย่าตกใจนะครับเพราะว่ารถแต่ละรุ่นต้นทุนแม่งก็ไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นการ prototype ของแต่ละตัวก็ราคาไม่เท่ากันคุณอยากรู้ว่าราคาตัวไหนราคาเท่าไหร่ร้านเปิดราคามั่วไหมคุณเช็คที่เว็บ RSR Thailand ไม่ต้องมาเช็คที่ผมก็ได้ถ้าไม่เชื่อผมเสน่ห์ของ RSR จริงๆเนี่ยนะครับบอกเลยว่าขับความเร็วสูงตอบโจทย์นะครับแล้วเวลาโยกมันมาทั้งคัน ฉะนั้นเวลาคุณจะเปลี่ยนเลนจากเลน1ไปเลน3เนี่ยไอ้ห่าเนี่ยมันกระโดดข้ามไปได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตอบโจทย์ว่าสำหรับคนที่ชอบสายซิ่ง เหมือนกับชอบ RSR นะครับใครไม่ใช่สายซิ่งก็อย่ามายุ่งกับแบรนด์นี้ผมแนะนำแบบนี้ละกันนะครับถ้าชอบก็ลองติดต่อทางเพจP2013มาแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะจ๊ะสวัสดีครับ